กาแฟไม่ใช่แค่เครื่องดื่ม แต่คือวัฒนธรรมโลก คุณรู้ไหม กาแฟไม่ได้แค่ทำให้ตาสว่าง แต่ยังซ่อนตำนานแพะเต้น และเรื่องราวที่เปลี่ยนโลกทั้งใบ มาดื่มสาระ แอบสนุกไปด้วยกัน ฟังแล้วคุณจะมองกาแฟแก้วเดิมต่างออกไป
ตอนที่ 1 ความลับสนุกๆของกาแฟที่คุณอาจไม่เคยรู้ สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่สาระแอบสนุก ย่อยง่าย เล่าเพลิน ได้ความรู้ รายการที่จะพาคุณไปเจอเรื่องใกล้ตัว แต่เล่าให้สนุกขึ้นนิด มีสาระเพิ่มอีกหน่อย วันนี้ใครกำลังจิบกาแฟอยู่บ้างครับ ยกมือในใจขึ้นมาได้เลย เพราะตอนนี้เราจะพาไปเจาะลึกเรื่องกาแฟที่ไม่ได้มีดีแค่ตื่น แต่มีเรื่องราวชวนอมยิ้มอยู่เบื้องหลังด้วย ถ้าย้อนกลับไปหลายร้อยปีก่อน ตำนานเล่าว่ามีชายเลี้ยงแพะคนหนึ่งชื่อคาวดีอยู่ที่เอธิโอเปีย เขาสังเกตว่าแพะของเขาแปลกๆ หลังจากกินผลไม้สีแดงจากต้นไม้ชนิดหนึ่ง แพะที่เคยเชื่องกลับกระโดดโลดเต้นราวกับไปงานปาร์ตี้ คาวดีเลยลองเก็บผลไม้นั้นไปบอกนักบวช นักบวชนำมาชงดื่ม และผลคือ เฮ้ย ไม่ง่วงเลยทั้งคืน นั่นแหละครับ จุดเริ่มต้นของกาแฟ สาระแอบแฝง การแพร่กระจาย จากเอธิโอเปีย กาแฟเดินทางไปอาหรับ ที่นั่นกาแฟถูกเรียกว่ากาวะ แล้วแพร่ไปยุโรป ก่อนจะกลายเป็นเครื่องดื่มสากลของโลก ทุกที่ที่กาแฟไปถึง มันไม่ใช่แค่เครื่องดื่มนะครับ แต่มันเปลี่ยนเป็นวัฒนธรรมการเจอกัน ร้านกาแฟกลายเป็นที่นัดพบ นักเขียน ศิลปิน นักคิด มักใช้เวลาที่ร้านกาแฟในการแลกเปลี่ยนความคิด เรียกได้ว่า กาแฟไม่ใช่แค่ปลุกคน แต่ปลุกไอเดียด้วย แฟกต์สนุก กาแฟในมุมฮาๆ มีการบันทึกว่าในยุโรปช่วงหนึ่ง ผู้คนกลัวว่ากาแฟคือเครื่องดื่มปีศาจ เพราะมันทำให้คนตื่นตัวมากเกินไป แต่พระสันตะปาปาในสมัยนั้นลองดื่มและบอกว่าอร่อย ไม่ใช่ของปีศาจแน่นอน แถมอนุญาตให้คนกินต่อด้วย และรู้ไหมครับ ประเทศฟินแลนด์คือประเทศที่คนกินกาแฟเยอะที่สุดในโลก เฉลี่ยวันละ 4-5 แก้วต่อคน สาระและทิปส์แอบสนุก ดื่มกาแฟ 1-2 แก้ว ช่วยให้สมาธิดีขึ้น แต่ถ้าดื่มมากเกินไป อาจทำให้ใจสั่นหรือหลับยาก เคล็ดลับเล็กๆ ดื่มน้ำเปล่าคู่กับกาแฟเสมอ เพราะกาแฟมีฤทธิ์ขับปัสสาวะ เดี๋ยวร่างกายจะขาดน้ำโดยไม่รู้ตัว สรุป เห็นไหมครับ แค่กาแฟแก้วเดียวก็มีทั้งตำนาน มีทั้งสาระ และยังมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่ชวนอมยิ้ม ครั้งหน้าที่คุณยกแก้วกาแฟขึ้นมา ลองนึกถึงแพะของคาวดีดูสิครับ ว่าเรากำลังดื่มเครื่องดื่มที่ทำให้แพะเต้นได้เลยนะ นี่คือสาระแอบสนุก ย่อยง่าย เล่าเพลิน ได้ความรู้ ถ้าชอบก็กดติดตามไว้ แล้วตอนต่อไปเราจะเล่าเรื่องสนุกๆที่ซ่อนสาระเอาไว้อีกครับ